สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากิน
ไม่
กล้วยนะ <coughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินก๊วยจั๊บญวณคุณแดงเจ้านี้เป็นเจ้าที่อร่อย ประเทศไทยนะคะนี่จะมีปอเปี๊ยะทอด60อันนี้หมูยอแบบติดหนัง60นะคะแล้วก็ชามหนึ่งเนี่ย60ก็ใส่ไข่พิเศษก็70นะอันนี้แม่สั่งเขาต่างหากนะก็คือว่าหลายวันก่อนเนี่ยมันมีไอ เขาเรียกลัทธิล่าแม่มด ในออนไลน์ใน TikTok ไปเอาร้านนี้ที่แม่มากินเนี่ยเป็นภาพเนี่ยไปตัดต่อแล้วก็ไปแขวนป้ายบอกว่า อะไรอ่ะด้วงสาคูห้ามเข้าร้านแต่ว่าเอาหน้าแม่ซึ่งมากินร้านเนี่ยร้านคุณแดงก๊วยจั๊บญวนเนี่ยเจ้านี้เป็นเจ้าที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยและแม่เนี่ยมากินเนี่ย เป็น10 ปีแล้วมากินหลายครั้งแล้วไปตัดต่อว่าแม่เนี่ยมากินร้านนี้แล้วโดนร้านเนี่ยไล่ออกจากร้านติดป้ายไว้หน้าร้านเลยว่าห้ามแม่เข้าร้านแต่ว่า มันเป็นไอคนที่เป็นผู้ชายอายุประมาณ30ใน TikTok เดี๋ยวกูเอามึงเข้าคุกเนี่ยกูมากิน ร้านเขาไม่ได้ไล่กูเลยเนี่ยร้านเขาต้อนรับกูอย่างดีเลยแล้วไม่มีติดป้ายอะไรเลยว่าห้ามกูเข้าร้าน มึงรู้เปล่าว่าการที่มึงไปตัดต่ออย่างนั้นมันผิดกฎหมายกูเอามึงเข้าคุกได้เป็น10 ปีเลยนะผิดกฎหมาย PDPA ผิดกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์เอาหน้ากูไปใช้โดยกูไม่อนุญาตนะแล้วก็ผิดกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทกูด้วย ร้านเขาเนี่ยฉันนำมากินประจำปกติเนี่ยฉันจะซื้อ10 ถุงกลับบ้านนี่ แล้วคนที่ร้านเนี่ยเขารักฉันลูกน้องทุกคนเนี่ยเขารักฉันเขาไม่เคยไล่ฉัน แล้วฉันมากินฉันกินเยอะเข้าใจหรือเปล่า นี่ เขาไม่เคยไล่ฉัน เขายินดีฉันมากินน่ะลูกน้องเขาน่ารักแต่ละคนเขาแบบต้อนรับฉันอย่างดีเลยลูกน้องที่นี่อ่ะ เพราะว่าเจ้านี้อร่อยที่สุดในประเทศไทย ถ้าฉันไปกินร้านไหนซ้ำอ่ะแปลว่าร้านนั้นอร่อยเพราะฉันจะไม่กินซ้ำเพราะว่าการกินซ้ำเราไปถ่ายอะเรตติ้งมันจะไม่ดีแต่ร้านไหนที่ฉันไปกินซ้ำอ่ะแปลว่าร้านนั้นอ่ะอร่อยเข้าใจไหม เนี่ยเราสั่งที3 ชามปกติแล้วเนี่ยแม่สั่งกลับบ้านด้วย10 ถุงเพราะว่าเจ้านี้อร่อยแล้วเราก็เอาไปกินเป็นอาทิตย์ เนี่ยแล้วพริกเขาก็อร่อยเนี่ยเราเติมเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ย พริกเขาอร่อยมาก พริกเขาอร่อยมากเนี่ย พริกเขาอร่อยมากและหมูยอที่นี่อร่อยที่สุดในประเทศไทย เขามีสาขาอยู่ด้วยตลาดวังหลังก็เป็นของเขาเนี่ยเจ้านี้แต่อยู่ตรงเนี้ยถนนพระอาทิตย์ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด กี่โมงถึงกี่โมงนะแม่ความจำเสื่อมลูก เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะลูก9 โมงครึ่ง ถึง 2 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมมากินได้ ร้านนี้สะอาดและอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศไทยแหละก๊วยจั๊บญวนที่กินมาแล้วก็ ราคาจับต้องได้มันไม่แพงแล้วเนี่ยน้องๆเขานิสัยดีมารยาทงามไม่มีใครไล่ฉัน แล้วสื่อต่างๆก็ไปลงเฟกนิวสำนักข่าวใหญ่ๆมันทำให้ฉันเสียชื่อเสียง เข้าใจไหมโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟถ้าคุณจะเอาข่าวไปลงอ่ะคุณตรวจสอบหน่อยคุณอย่าไปเอาไอ้ fake news ที่มันอยู่ใน TikTok มันทำลายชื่อเสียงฉันไงทำให้คนดูถูกดูแคลนฉันทำให้คนมองว่าฉันเป็นคนเลว นี่ เจ้านี้หอมซอยเขาอร่อยที่สุดในโลกแล้วก๊วยจั๊บญวนเนี่ยนะฮะเราต้องใส่หอมซอยเยอะๆเนี่ยปอเปี๊ยะเขาก็อร่อยที่สุดในโลกหมูยอเขาก็อร่อยติดหนังเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย เจ้านี้ฉันกินมาเป็น10 ปีแล้วแล้วคนที่ร้านเนี่ยเขารักฉันทุกคน เขาต้อนรับฉันอย่างดีไม่เคยไล่ฉันเลยไม่เคยติดป้ายบอกว่าห้ามฉันมากินอีพวกโกหกตอแหลเดี๋ยวกูจะเอาเข้าคุกให้หมด อีพวกสำนักข่าวใหญ่ๆที่ทะเลาะกับกูนะไปลงข่าวให้กูเสื่อมเสีย จิตใจมึงทำด้วยอะไรอ่ะ ใช่ไหม เลิกเถอะไอพิธีไอพฤติกรรมที่มึงว่าเป็นคนดีอ่ะแต่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ทั่วประเทศอ่ะ เลิกพฤติกรรมอ่ะ ทฤษฎีล่าแม่มดเนี่ย กูไปกินที่ไหนกูซื้อเขาเยอะแล้วทุกร้านเขารักฉันเพราะฉันไปโฆษณาให้เขาฟรี ฉันไม่เคยไปเบ่งกินฟรีฉันจ่ายตังค์ทุกครั้ง เข้าใจหรือเปล่า เนี่ย ของเขาอร่อยจริงๆเนี่ย ดูเนี่ยหอมซอยเขาก็ทำสะอาด แล้วสดๆใหม่ๆทุกวัน นี่ เมื่อก่อนอะ เอาเฉาก๊วยถ้วยหนึ่ง เมื่อก่อนฉันกินเสร็จฉันจะซื้อ10 ถุงกลับบ้าน เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ไว้กินได้เป็นอาทิตย์เพราะว่าฉันอะ ไม่มีปัญญามาซื้อเข้าใจยัง เพราะของเขาอะอร่อยที่สุดในประเทศไทย เนี่ยใส่หอมซอยเยอะๆเนี่ยหอมเจียวเนี่ยอร่อยมากร้านนี้เขาสะอาดเขาทำวันต่อวัน แล้วร้านเขาขายดี เป็นร้านดัง เพราะฉะนั้นการไปลงข่าวอะ ลงข่าวซีซัวแล้วไปขโมยภาพฉันเนี่ยกูเอามึง3 ข้อหามึงติดคุกหัวโตเลยนะมึงเตรียมเงินประกันตัวด้วยนะ แล้วมึงอย่ามากราบตีนกูนะแม่ผมขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการกูเอามึงเข้าคุกอย่างเดียว กูฟ้องเรียกค่าเสียหายอีก100 ล้านเตรียมเงินไว้นะมึง เนี่ยมาดูเลยเนี่ยเจ้าของร้านเขาต้อนรับกูอย่างดีเลย กินอย่างเข้ามา10 ปีแล้วเพราะของเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทย ไม่มีร้านไหนเขาไล่ฉัน ฉันไปเขาดีใจ เนี่ยของเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทย เนี่ยปอเปี๊ยะเขาก็อร่อย ปอเปี๊ยะทอดอ่ะ หมูยอเขาก็อร่อย แบบติดหนังเขาทำเองเจ้าเนี้ย ปอเปี๊ยะทอดก็ทอดใหม่ๆเลยอร่อย แล้วร้านเขาสะอาด น้องๆ เขาน่ารัก มนุษยสัมพันธ์ดี เขาบริการแม่ เขายินดีต้อนรับแม่ เขาไม่เคยไล่แม่ ไม่เคยติดป้ายบอกว่าห้ามฉันเข้ามากิน แล้วพวกมึงไปลงข่าวกันทั้งประเทศมักง่ายไง กูรู้ว่าพวกมึงแข่งกันไง ต้องแข่งกันเพื่อเรตติ้ง ถ่ายข่าวใครเร็วที่สุด แต่มึงรู้ไหมว่ามึงไปลงข่าวเงี้ย มันทำให้กูเสียชื่อเสียง ทำให้คนเกลียดกู กูเอาเข้าคุกหมดนะแต่ละคนเนี่ย เนี่ยมากินได้คุณผู้ชมเนี่ย ชามหนึ่ง 60 พิเศษใส่ไข่ 70 ปอเปี๊ยะทอด 60 หนังเนี่ย หมูยอหนังเขาอร่อยที่สุดในโลก 60 เฉาก๊วย 25 เอง เนี่ยมีเมนูอยู่ตรงนี้ เนี่ย ชื่อร้านคุณแดงก๊วยจั๊บญวน หมูยอพริกไทยดำ อยู่ถนนพระอาทิตย์ วังหลังก็เจ้าเดียวกันใช่ไหมลูก วังหลังอะ เจ้าของเดียวกันวังหลัง มาได้เลย เขาเปิดทุกวัน 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งมาเลย อร่อยที่สุดในประเทศไทย